ดาราสู่สื่อเลย
ใครที่มีนามบัตรเอาไปหย่อนได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเขาจะจับ lucky draw กันรวมถึงใครที่มีนามบัตรอาจจะไม่มีชื่อ ไม่มีเบอร์โทรศัพท์สามารถเขียนใส่กระดาษแล้วก็ไปหย่อนลงได้ด้วย
ใช่เขียนองค์กรเขียนหน่วยงานได้นะคะลุ้นรับ voucher จากของขวัญคลินิกไปสวยแบบคุณหมอของขวัญเลย แต่ต้องอยากรู้ว่าจากของขวัญคลินิกดูแลเรื่องความสวยความงามค่ะ มาผูกพันมาจับมือร่วมมือกันนะมาสนับสนุนคมชัดลึกอวอร์ดได้ยังไงคะคุณหมอ
คือ ของขวัญคลินิกเนี่ยเราบอกทุกคนว่าเรา the best ใช่ไหมคะ ทีนี้ในงานคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยคือการ award สิ่งที่เป็น the best ของทุกๆสาขาของทุกๆคนที่เป็น the best ในทางด้านดารานักแสดงนักร้อง เราก็เลยจับมือกับคมชัดลึกว่าคนที่เป็น the best สมควรจะได้ award
เพราะฉะนั้นนะคะก็ The Best แล้วไม่พอเล่นดีแสดงดีไม่พอหน้าต้องใสด้วยเพราะฉะนั้นแวะเวียนไปที่ของขวัญคลินิกตอนนี้มีกี่สาขา
ถูกต้อง ของขวัญคลินิก
14 สาขาค่ะ ก็กำลังจะเปิดสาขาที่ 15 ก็คือ M Quartier 3
ใช่ครับ
5 สาขาแล้วนะคะของขวัญเชิญบ้าง
แต่ว่าวันนี้ พิเศษสุดๆเลยสำหรับคนที่มาร่วมงานนะฮะก็อย่างที่บอกไปใช่เราสองคนอาจจะยังไม่มีเวลาไปหย่อนอยากให้ไปหย่อน
ชิง voucher เดี๋ยวแอบขอไปทีหลังนะคะ
แต่ว่าพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะสามารถไปหย่อนนามบัตรได้เลยนะฮะ
ได้ค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะเดี๋ยวให้เดินกลับไปได้เลย
ขอบคุณคุณหมอมากนะฮะ สำหรับของขวัญคลินิกนะครับ
เชิญเลยค่ะ
มาแล้วนะคะศิลปินจากเดอะสตาร์อีกหนึ่งคู่
กันเดอะสตาร์กับน้องตั้มเดอะสตาร์นะตรงนี้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่ๆสื่อมวลชนก่อนนะครับ
เดี๋ยวให้เขาถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคะ
พี่ๆสื่อมวลชนบอกกันคะ
ยังไงคะ
กันคะครับ กระแตลองเรียกบ้างสิฮะ
กันค่ะอย่าเลย
กันไม่สนใจกันมองพี่ๆสื่อมวลชนอยู่
กันไม่แคร์เลย เราไม่แคร์ใช่สิเราไม่ใช่นางเอกช่องเจ็ดนี่ สวัสดีค่ะ
ปุ๊บนี่ไม่มาเลยนะฮะ
นางเอกช่องสี่บางขุนพรหมที่จีบอยู่ติดยังตั้มติดยังจีบติดยังนางเอกช่องสี่บางขุนพรหมที่จีบ อ๋อไม่มี อ๋อไม่มี
ไม่เดอะสตาร์วันนี้มีเข้าชิงด้วยทั้งสองคน
จ้ะ ถ้ากันไม่อยู่ตรงนี้ตามมาตั้มได้แล้ว
ตกลงที่กันไม่อยู่ใช่ไหม
พี่โอดกันเนี่ยเรามาใหม่เลยเราได้ไหม
ผมว่ามาใหม่ผมว่าแต่ผมไม่ได้ผมไม่รู้เหมือนกัน
กันน้องไม่อยู่น้องไม่อยู่กันว่าเราจะมาแรงแซงโค้งได้อีกไหม
จริงๆแล้วไม่ได้ใหม่ครับผมจริงๆแล้วเข้าชิงอีกครั้งหนึ่งก็ดีใจมาก
เป็นการตอบแบบพระเอกมาก
ครั้งที่แล้วได้รางวัลด้วย
อ๋อ
ถ้าเกิดครั้งนี้ได้ถือว่าแบบ2 ปีซ้อนเลยครับก็ดีใจ
ก็ไม่ได้อะไรกัน2 ปีซ้อนเท่านั้นเองก็ไม่ได้คุยข่มทับตั้มอะไรนะตั้มก็รอไปก่อนนะคะ
ไม่อาจจะเป็นตั้มก็ได้นะปีนี้ใครจะรู้ถูกไหมล่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
พูดถึงผลงานมันไม่ในวันนี้นะคะการประกาศผลรางวัลของเราจะมีการแสดงจากเดอะสตาร์ด้วย มีใครได้ขึ้นโชว์อะไรยังไงบ้าง
ทั้งคู่เลยครับพูดทั้งสองเลย
วันนี้เนี่ยศิลปินนักร้องทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะ เตรียมโชว์มายังไงบ้าง
วันนี้เตรียมซิงเกิลใหม่มาฝากนะครับซิงเกิลของแต่เวลาครับ เมื่อกี้ดิฉันก็เพิ่งรู้
ท่านเป็นคนถ่อมตัวตลอดเวลาเลยบอกจริงๆนะคะ
แล้วก็เป็นคนที่ขายของเก่งด้วยนะ
โอเคให้เขาไปเตรียมตัวกันดีกว่าเชิญเลยค่ะขอบคุณมากขอให้โชคดีทั้งคู่เลยนะคะ
คุณพี่ตั้มแล้วก็กันด้วยนะครับ แชมป์จากเดอะสตาร์ทั้ง 2ปีเลยนะครับเชิญถ่ายรูปกับพี่สื่อมวลชนกันต่อนะฮะ
ใครจะไปรู้อาจจะแบบประกาศรางวัลรับคู่อะไรอย่างเงี้ยได้นะ
ใครจะรู้นะฮะ
และแกงส้มกับฮั่นยังไงก็ไม่รู้รับทีรับสี่คนเลย
ไม่ต้องชิงใครไง เดอะสตาร์ชิงเยอะมากนะฮะข้างหลังเค้กกระแตใครเอ่ยน้องก้าวนะฮะ
เป็นน้องชายของกระแตเองนะคะ